สวัสดียามเช้าครับผม โอ้ตื่นมาก็วิ่งงานเลย <laughs> 6 โมงเช้า ทางโหดอยู่นะวันนี้ พอดีเลยได้ลองรถด้วยนะครับ เพิ่ง remap มาเมื่อวานครับ remap map ใหม่นะครับ คือเขียนไฟล์ใหม่เลย เอาไฟล์เดิมมาปรับแก้ใหม่นะครับ เอาไฟล์เดิมปรับแก้ใหม่ โอ้ ขับดีกว่าเดิมเยอะครับ คือเห็นผลเลยแตกต่างกันเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูนะว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีของเล่นใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมของเล่นใหม่ดีกว่า ครับ นี่ นี่ครับ เห็นอะไรแปลกไปครับ นี่ วัดแรงดันรางนะครับ นี่ อันนี้เป็นวัดแรงดันรางนะครับ เพื่อนๆเห็นแบบนี้ก็ อาจจะเห็นเป็นธรรมดานะครับ นี่เหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนกันเก่าเลย เห็นไหมอันเก่าผมก็มีแล้วผมจะใส่ทำไมอะสงสัยไหม นี่ครับ นี่ เป็นดันรางที่อยู่ใน <laughs> วัดแรงดันนะครับ อันนี้จะเป็นดันรางนะครับ กล่องดันราง ที่อยู่ใน ตัววัดแรงดันนะครับ เป็นไงครับ สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตอนแรกรถผมจะอยู่ประมาณ สูงสุดนะ ประมาณ2ประมาณ3ตอนนี้ผมปรับขึ้นมาอยู่ประมาณ 3.8 นะครับ แรงดันสูงสุดนะครับ ค่าโวลต์ 3.8 นะครับ สมมุติเรา อยากได้แรงม้าแรงบิดเพิ่มนะครับ อยากได้แรงบิดเพิ่มเราก็ปรับขึ้นมานะครับ โอ้ตอนนี้ของผม ก็ปรับขึ้นมาอยู่ประมาณ15 นาฬิกานะครับ ตามจริง13ก็เห็นผลละแต่ว่าเอาให้มันได้ ไม่เกิน4นะครับประมาณ 3.8 กำลังดีนะครับ ก็ นี่ คือเอาแบบเห็นผลนะก็คือ เอาลองไปเสียบแล้วก็ปรับดูนะครับรอบมันจะฟาดขึ้นแรงมากนะครับ คือตอนที่ยังไม่ remap นะตอนที่ยังไม่ remap ลองเสียบตัวนี้ดูแล้วนะครับลองเสียบตัวนี้ดูแล้ว คือตอนไฟล์เดิมไฟล์เก่านะครับลองเสียบตัวนี้ดูปุ๊บ แล้วลองมาขับดูนะครับตอนยังไม่ปรับ ก็ยังไม่ก็ขับปกตินะปรับปุ๊บ ปรับได้ประมาณ 12 นาฬิกา ก็ยังเริ่มแบบ แต่ขาเรามันชินกับคันเร่งเก่าไงมันยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ พอปรับมาประมาณ 13 แค่นั้นแหละ ว่าต่างจริงนะครับ เนี่ยรอบแบบ รอบขึ้นเร็วมากนะครับ รอบฟาดเลยอะ แต่มันต้องลองตอนขับนะครับ ตอนเร่งมันจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อย ขับมันจะเห็นผลกว่านะครับ <coughs> ก็ได้วันนี้ได้เทสรถเลยนะครับถ้ามันไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวก็แก้เลยเพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ ให้ดูเวลาก่อนโอ้โหทีมงานนี้วิ่งหนีครับ 7 โมงเช้า เป็นไหน <laughs> วิ่งเช้าจัดอะ แต่ผมว่าจะปรับลงมาอีกนะ รู้สึกว่าเยอะเกินไป มันจะแรงเกิน <laughs> อันนี้ผมยังไม่ได้ติดนะเพราะว่าเอาไว้ ปรับจูนนะครับถ้าเราติดตั้งไปแล้วปุ๊บมันจะปรับจูนยากแล้วเราจะหาจุดที่มันดีที่สุดก่อนนะครับจุดที่ดีที่สุดแล้วเราค่อยติดตั้งตายตัวไปเลยนะครับ นี่ตัวนี้มันจะเป็นธรรมดา มันจะไม่มีครับมันจะปรับไม่ได้นะครับแล้วตัวนี้รวนด้วยนะ ตัวเนี้ยรวนใส่แล้วเดินเบาไม่นิ่งแต่อันนี้ใส่ปุ๊บนี่รอบอะไรไม่ตกเลย ตัวเนี้ยที่ผมถอดออกเพราะว่าใส่ปุ๊บ รอบเดินเบาตกเดินเบาขึ้นเองบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เป็นตัวล่าสุดนี้ เนี่ย ปกติเลยครับ ใครสนใจก็ ทักมาสอบถามที่เฟซหรือว่าข้อความได้นะครับ มีจำหน่าย แทบทุกรุ่นนะ สำหรับ6ล้อนะ แต่รถกระบะก็น่า จะมีอยู่นะครับ รถกระบะมีอยู่แล้วมีทุกรุ่นนะครับแต่6ล้อ ก็มีรุ่นตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็สั่งได้นะครับ ลองดูว่าจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับรถเราหลังจากรีแมปมาใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูรอบ แต่อันนี้ผมให้แกเพิ่มคันเร่งไวขึ้นนิดหนึ่งนะครับให้ไวขึ้น ให้มันเวลาเราเจอทางหนืดอย่างเงี้ยถ้าคันเร่งมันหน่วงอ่ะ เราจะคือคันเร่งมันหน่วงใช่ไหมมันจะตอบสนองช้าอันนี้ให้มันตอบสนองเร็วหน่อยเวลาเผื่อเราเจอที่หนืดปุ๊บเรากดไปปุ๊บ มันขึ้นอ่ะนั่นแหละครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะเหมือนคันเร่งมันช้ามันตอบสนองช้าใช่ไหม เวลาเราเจอทางหนืดปุ๊บเรากดปุ๊บมันไม่มานะครับเนี่ย มันเลยวิ่งมันเลยขับยากไอตอนที่ว่าขึ้นบ่ออะไรเงี้ยนะครับเมื่อกี้ แต่น่าจะต้องเปลี่ยนโครงหลังใหม่นะเพราะว่าเมื่อวานลองนี่ รอบท้ายหายไปเลยนะครับรอบท้าย เพราะว่าโขงน่าจะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวรอชมครับว่า ทางหนืดอยู่นะเนี่ย ทางดินปูใหม่อะ แดดจ้าซะเหลือเกิน <coughs> ใส่เต็มกล่องเลยอะ โอ้ไม่มีควันเลย โอ้ สบายเลยครับ ไม่มีควันเลยครับ เดี๋ยวลองถนนดูนะครับ ว่าจะมีควันหรือเปล่านะ นี่ค่าแรงดัน อยู่ประมาณ 3.8 ครับ โอ้ แจ๋วเลย วิ่งสบายกว่าเดิมเยอะ ตอนแรกจุกน่าจะจุกควันแหละดูทรงแล้วนะครับดูทรงแล้วไอ้ที่วิ่งเมื่อกี้น่าจะจุกควันมันเลยเหยียบไม่ค่อยออกอ่ะ เพราะว่ามันควันเยอะจัดอ่ะ ควันเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะ ได้อยู่ครับได้อยู่ ตอนวิ่งไม่ค่อยมีควันเลยอะแต่ตอนเบิ้ลอะควันเยอะครับ ตอนเบิ้ลอะควันแต่ว่าตอนวิ่งอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับ หรือว่าเราต้องเพิ่มอีก กลัวมันจะแห้งนะครับ กลัวมันแห้งเราต้องเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนเพราะว่าอันนี้วิ่งเที่ยวเดียวยังไม่รู้เรื่องหรอกครับ ต้องหลายๆเที่ยวรวมกันนะครับ แต่ว่าคันเร่งดีกว่าเดิมเวลาออกตัวง่ายออกตัวทางหนืดง่ายกว่าเดิมครับ นะออกตัวทางหนืดง่ายกว่าเดิมเยอะ นะครับ มันจับรอบได้ถูกอ่ะมันจับรอบเหมือนคันเร่งมันติดขาใช่ไหม คันเร่งนี่ไวเกินก็ไม่ดีนะไปก่อนขาก็ไม่ดี ให้ดีอ่ะคันเร่งให้มันติดขาเราอ่ะคือขาเรากดแค่ไหนมันอยู่แค่นั้นอ่ะดีที่สุดนะครับ แต่ตอนแรกรถผมมันจะหน่วงกว่านี้มันยังไม่เท่าขาอันนี้เท่าขาก็ มันจับจังหวะถูกจับรอบถูกนะครับออกตัวง่ายกว่าเดิมนะครับทางหนืดอะไรอย่างนี้นะครับ อ้าวคนใจกลัวยังไม่มาเลยโอ้ อ่ะก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวดูตอนถอยกันหน่อยนะครับ แจ๋วเลย ขับสบายเลยครับแบบนี้ ดีกว่าเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีควันเลย แจ๋วเลยครับ